สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับ
แต่เงิน early อ่ะเชื่อไหมล่ะว่าปิดสหกรณ์ไม่หมดอ่ะ
แอดมินเพจ Tiger Mop นะครับผม วันนี้เข้ามาจัดส่งของให้ลูกค้านะครับเป็นลูกค้า
ที่ก็หาเงินสี่คนตกคนละห้าหมื่นก็ยังถือว่า
เป็นลูกค้าใหม่นะครับเราจัดส่งไปที่
กรุณามากแล้ว
อำเภอพานนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับผมนี่ฮะ
คะ เขาเขา early เสร็จอะเงิน early ไม่เหลือสักบาทอ่ะ
ลูกค้าที่อำเภอพานนะครับวันนี้ก็จะส่งของให้วันนี้นะครับผม
เขาจ่ายสหกรณ์ไปจนหมดแล้วว่าสามสามล้านอ่ะ
แล้วก็จะไปถึงเชียงรายก็
แต่มันเหลืออยู่ประมาณสองแสน
ในวันถัดไปนะครับอันนี้
คนค้ำก็เสียปัญหาไป
เราจัดส่งในระบบ Tiger Mop Online นะครับ
ก็ยังเขาก็ยังพูดว่าเป็นอะไรที่
สำหรับลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือนะครับผมเดี๋ยวขอทักทายเป็นภาษาเหนือกันนิดนึงนะครับ
คนค้ำที่แบบเสียน้อยที่สุดอ่ะ เพราะเขาโดนกันเป็นล้านอ่ะ
สวัสดีลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือนะครับผมอันนี้ก็ มาส่งของคือ ลูกอำเภอตีอำเภอพานจังหวัด เชียงรายนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือนะครับผมถ้าสนใจผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับถูแห้งก็ทักมาสอบถามกันนะครับ อ่าว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่เชียงรายลำปางนะครับผมลำพูนแปร่น่านอุตรดิตถ์นะครับผมก็ทักมาสอบถามกันนะครับว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ถูแห้งมันเป็นอย่างไรเนาะทักมาสอบถามกันนะครับผมคนเหนือด้วยกันนะครับปีกันน้องกันทักมาสอบถามกันนะครับสินค้านี่ใจดีนะครับลูกค้าภาคเหนือเขาก็ค่อนข้างมีนักนะครับอ่ายังไงก็ขอบคุณลูกค้าภาคเหนือ กูคนนะครับผมนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่อำเภอพานนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับผมก็จะส่งวันนี้นะครับได้ก็รอรับสินค้าอยู่ที่บ้านนะครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับแอดมินเพจ Tiger Mop จาก Tiger Mop Online สวัสดีครับ